เวลาใส่เข้าไปแล้วมันหอมเพื่อนๆหลายคนได้กินเครื่องเทศผมแล้ววิธีคั่วลูกจันยาวคั่วยังไงคั่วง่ายๆ สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้อยู่ที่ร้านนะครับวันนี้ผมมาคั่วเครื่องเทศผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะวันนี้เพื่อนๆถามมาว่าเอ๊ะคุณเต๋าเวลาเวลาคั่วเครื่องเทศเนี่ยคั่วลูกจันยาวคั่วยังไง เพราะว่ามันเป็น ลูกกลมๆอ่ะไม่รู้ว่ามันสุกหรือมันหอมล่ะมันเป็นยังไงคั่วยังไงคุณเต๋าแนะนำหน่อยได้ไหมอ่าวันนี้ผมมีคลิปดีๆจะมาแนะนำเพื่อนๆลูกจันยาว เวลาคั่วนะครับก็เหมือน เหมือนคั่วอะไรเขาเรียกว่าอะไรล่ะคั่วเม็ดมะขามนี่แหละ ไม่รู้เพื่อนๆเคยกินหรือเปล่าเม็ดมะขามนะเวลาไป เวลาไปดูหนังกลางแปลงบ้านนอกนะซื้อเม็ดมะขามกิน นะอันนี้คล้ายๆคั่วเม็ดมะขามเอ้าผมจะผมจะแนะนำให้อันนี้ที่ผมคั่วแล้วนะเพื่อนๆที่ผมคั่วแล้วอันนี้ที่ไม่คั่ว ที่ไม่คั่วเอามาดูฝั่งนี้มันจะแตกต่างกันเนี่ยเนี่ยที่ยังไม่คั่วเห็นชัดๆนะแนะนำเพื่อนๆ อันนี้คือที่ยังไม่คั่วเห็นชัดไหม นะเพราะว่าในในครัวผมไม่ไม่ค่อยมีแสงไฟผมไม่มีห้องสตูดิโอทำให้ดูง่ายๆเนี่ยลองดูพยายามจับกล้องให้เห็นชัดๆไอ้ที่คั่วกับไม่คั่วพอคั่วเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ผิวคล้ำๆหน่อยเหมือนเราคั่วเม็ดมะขามนี่แหละ เวลาเราไปดูหนังกลางแปลงอย่างที่ผมบอกคนอยู่บ้านนอกก็จะเคยกินนะเนาะเออบ้านนอกบ้านนาเรายำเม็ดมะขามก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยครับคั่วให้สุกๆอ่ะว่ากันไปเวลาคั่วคั่วเครื่องเทศคั่วอย่างเงี้ยวิธีการคั่วแล้วทีนี้ คุณเต๋าแล้วจะทำยังไงเวลาไปบดบดยังไงอ่ะบดยังไงมาดูผมจะมีผ้าขาวบางแบบนี้นะแนะนำเพื่อนๆก็กำมาเลยเนี่ยกำมาเลยเนี่ย ร้อนมือนิดนึงนะแล้วก็ใส่ใส่ในห่อผ้าขาวบาง ครับใส่ในห่อผ้าขาวบางแล้วก็ทุบเลย ทุบอย่างเงี้ย ครับ ทุบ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 อย่างเงี้ย พอมันละเอียดขนาดเนี้ย ครับผมละเอียดอย่างเงี้ย โอ้ดิ หอมมากเลยแล้วเราก็ไปเทเข้าเครื่องเครื่องเครื่องบดเนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นชัดไหม เห็นชัดไหมเดี๋ยวเทตรงนี้ให้ก็ได้เดี๋ยวเทให้เพื่อนๆดูเนี่ยอ่ะลองดูนะ ทุบทุบอย่างเงี้ยครับทุบอย่างเงี้ย เนี่ย ทุบมันอย่างเงี้ยมันก็สามารถที่จะบดได้แล้วไปใส่เครื่องบดได้แล้วถ้าเราเอาเป็นเม็ดอย่างเงี้ยพอไปบดปุ๊บเนี่ย เวลาไปบดเสร็จปุ๊บเนี่ยเวลาปั่นใบพัดมันจะไปทำให้ให้เครื่องแตก เครื่องมันจะแตก <laughs> เพื่อนๆทักมาแบบนี้ครับผมผมมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆนะครับแนะนำเพื่อนๆเวลาคั่วเครื่องเทศคั่วยังไงมันหอมเวลาใส่เข้าไปแล้วมันหอมเพื่อนๆหลายคนที่กินเครื่องเทศผมละผมส่งไปในในในกล่องซอสนะครับมันจะเป็นกล่องแบบนี้พอไปเปิดดูก็จะมีก็จะมีเครื่องเทศอยู่ในนี้ห่อหนึ่งผมแถมไปให้ หลายพันคนละที่ที่ได้กินหลายพันกล่องแล้วที่ผมส่งไปนะครับจริงๆผมขายผมขายชุดหนึ่งชุดละห้าสิบบาทนะเครื่องเทศนะแต่ผมแถมฟรีช่วงโปรโมชั่นปีใหม่เมื่อกี้ผมให้เพื่อนๆเอาไปกินดูเครื่องเทศหลายคนบอกว่าโอ้หอมมากเลยแต่หอมครับผมคั่วผมพิถีพิถันในการทำมากเลยเครื่องเทศเนี่ยนะแนะนำเพื่อนๆครับมีคลิปดีๆมาแนะนำเพื่อนๆว่าวิธีคั่วลูกจันยาวคั่วยังไงคั่วง่ายๆ คั่วไปเรื่อยๆแล้วมองสีมันพอมันคล้ำมันดำ มันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ครับผมกับลูกไอ้ที่ไม่คั่ว เนี่ยครับอันนี้คือคั่วแล้ว อันนี้ยังไม่คั่วนะอันนี้ยังไม่คั่ว ครับโอเคมีคลิปดีๆมาแนะนำกันครับทำไม่ยากคั่วลูกจันยาวคั่วง่ายๆโอเคสวัสดีครับมีคลิปหน้าเดี๋ยวมาแนะนำกันอีกทีหนึ่งบ๊ายบาย